สวัสดีนะครับ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ ฤกษ์งามยามดีนะครับ ขึ้นปีใหม่กันแล้วนะครับ พุทธศักราชปี 2565 นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆ ไปเที่ยวไหนกันมาบ้าง ไปพักผ่อนที่ไหนกันมาบ้างครับเด็กๆ เป็นไงครับ เทศกาลของคนไทยทุกคนนะครับที่เด็กๆแล้วก็ท่านผู้ปกครองนะครับมีความสุขกันนะครับ หวังว่าปีใหม่นี้นะครับก็ขอให้นะครับเด็กๆทุกคนนะครับเป็นเด็กดีนะครับ เป็นเด็กน่ารักแล้วก็เป็นเด็กๆที่ตั้งใจเรียนด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับเรากลับมาพบกันนะครับในรูปแบบของการเรียนออนไลน์อีกหนึ่งครั้งนะครับ ปีใหม่นี้นะครับก็ เราจะมาขึ้นเรื่องใหม่กันอีกแล้วนะครับ นั่นก็คือในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 เนี่ย ชื่อเรื่องว่าสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา สิ่งแวดล้อมรอบตัวเราเนี่ยก็คือเหมือนกับเป็นสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรานั่นแหละลูกนะครับ นั่นคือสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรานะครับ หน่วยที่ 4 นี้บทเรียนแรกนะครับที่เราจะเรียนก็คือเรื่องของเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวเรานะครับ อันนี้คือเรื่องนะครับที่เราจะเรียนกันในหน่วยที่ 4 นะครับ ทีนี้ให้นักเรียนนะครับเตรียมหนังสือนะครับ แล้วก็อุปกรณ์เครื่องเขียนให้พร้อมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเรียนพร้อมๆกันเลยนะครับ ไปกันเลยให้นักเรียนนะครับ เปิดหนังสือในหน้าที่ 106 นะครับ หนังสือหน้า 106 นะครับ เปิดหรือยังครับ เปิดแล้วใช่ไหมครับพอเปิดมาปุ๊บ นักเรียนก็จะพบกับกิจกรรมนำก่อนเรียนนะครับ เป็นกิจกรรมสนุกๆนะครับ ให้นักเรียนได้ฝึกดูนะครับ ฝึกคิดแล้วก็ฝึกทำนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันนะครับเป็นกิจกรรมง่ายๆนะครับ เด็กๆลองดูนะครับ กิจกรรมนี้ก็บอกว่า เขียนวงกลมล้อมรอบสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ เขียนวงกลมอะครับ นักเรียนก็คือเอาดินสอเขียนเป็นรูปวงกลมนะครับ แล้วโจทย์เขายังบอกอีกว่า เขียนสี่เหลี่ยมนะครับ เขียนรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ล้อมรอบสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น มี2แบบนะครับ มี2แบบนะครับ เขียนรูปวงกลมเนี่ยล้อมรอบสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ สิ่งไหนที่มันเกิดขึ้นเองเนี่ยตามธรรมชาติเลย ไม่มีใครไปสร้างอะไรเลยนะครับ ไม่มีใครไปทำให้มันเกิดขึ้นมานะครับ นักเรียนก็วงกลมลงไปนะครับ ใช้ดินสอหรือใช้สีวงกลมก็ได้นะครับ ส่วนถ้าเกิดเป็นเขียนสี่เหลี่ยมเนี่ยให้นักเรียนเขียนล้อมรอบสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับเป็นสิ่งของนะครับที่นักเรียนคิดว่าเนี่ยมนุษย์เป็นคนสร้างขึ้นนะ มนุษย์เป็นคนประดิษฐ์ขึ้นนะครับ นักเรียนก็ ทำสัญลักษณ์เขียน ดินสอด้วยสี่เหลี่ยมลงไปเลยนะครับ บนรูปภาพได้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูรูปภาพนะครับ รูปภาพเนี่ยเขาก็จะมีให้มานักเรียนให้นักเรียนมาทั้งหมดอยู่กี่รูปนะ ลองนับสิ 1 2 3 4 5 6 7 8มีทั้งหมดกี่รูปครับ8รูปนะครับ มีทั้งหมด8รูปนะครับ รูปแรกเลยล่ะ เรามาดูพร้อมๆกันนะครับ รูปแรกเป็นรูปอะไรเอ่ย รูปบอลลูนนะครับ รูปบอลลูน เมื่อนักเรียนเห็นแล้วใช่ไหมครับ ภาพทางด้านซ้ายมือในหนังสือนะลูกนะ ด้านบนสุดนะครับ เป็นรูปบอลลูนใช่ไหมครับ รูปแรกเลยถ้านักเรียนคิดว่าบอลลูนเนี่ย เป็นสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้น นักเรียนก็วงกลม หรือถ้านักเรียนคิดว่าบอลลูนเนี่ยเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น นักเรียนก็เขียนสี่เหลี่ยม นะครับเขียนได้เลยนะครับ ตามความคิดเราเลยลูก ตามความคิดเรา นะครับ เสร็จแล้วใช่ไหมครับ มาดูรูปที่2นะครับ รูป เครื่องบินนั่นเองนะครับ เครื่องบินเนี่ยดูเลยครับ ดูเลย ตามความคิดนักเรียนเลยนะครับ ถ้าเครื่องบินเนี่ยมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเนี่ย นักเรียนก็วงกลมลงไป แต่ถ้านักเรียนคิดแล้วว่าเครื่องบินเนี่ย โอ้ คนต้องเป็น ผู้สร้างขึ้นแน่นอนเลย มนุษย์ต้องเป็นคนทำขึ้นแน่นอนเลย นักเรียนก็เขียนเครื่องหมาย อะไรครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะครับ ลองคิดดูครับ ลองดูครับ เขียนแล้วใช่ไหมครับ รูปต่อไป รูปต่อไปนะครับ รูป ก้อนเมฆนั่นเองก้อนเมฆ รู้จักก้อนเมฆไหมลูก อยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหน นู่น มองไปด้านบนเลย อยู่บนท้องฟ้านะครับ ก้อนเมฆนะครับ นักเรียนดูนะครับ ก้อนเมฆ ยังไงเอ่ย ยังไงเอ่ย วงกลมหรือสี่เหลี่ยม วงกลมหรือสี่เหลี่ยม อ๋อบางคนทำเสร็จแล้วใช่ไหมครับเริ่มเก่งแล้วเริ่มชำนาญแล้ว ต่อไป มาดูรูป ม้าลายกันนะครับ รูปที่4นะครับ ม้าลาย วงกลมหรือสี่เหลี่ยมดีนะ ม้าลายเกิดขึ้นเองหรือมนุษย์สร้างขึ้นนะทำเลยลูกทำเลย นะครับ แล้วข้างๆม้าลายมีสระน้ำเห็นไหมลูก มีดอกอะไรด้วย ดอกอะไร ดอกอะไร เก่งมากครับดอกบัวนะครับ นักเรียนดูเลยสระน้ำนะครับ มีดอกบัว คิดว่ามนุษย์สร้างขึ้นหรือธรรมชาติสร้างขึ้นนะครับ นักเรียนก็ ทำเครื่องหมายลงไปเลยนะครับ จะใส่วงกลมหรือใส่สี่เหลี่ยมก็ได้นะครับ เด็กๆดูให้ดีนะครับ รูปที่6นะครับอ๋อรูปรถยนต์นะครับ มีผู้ชายขับรถยนต์อยู่นะครับ คิดว่ายังไง คิดว่ายังไง รถยนต์เกิดขึ้นเองไหม หรือมนุษย์สร้างขึ้นมา ยังไงดี บางคนทำเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ต่อไป รูปด้านล่างทางขวามือ โอ้ สัตว์อะไรเอ่ย คอยาวๆ ตัวสีเหลืองๆ คอยาวๆ ยีราฟนะครับ ยีราฟ เด็กๆเคยเห็นไหมลูก ยีราฟเคยเห็นไหมครับ อ๋อ บางคนเคยไปเห็นในสวนสัตว์ใช่ไหม นะครับ ยีราฟนักเรียนคิดว่าไงครับ ธรรมชาติสร้างขึ้นหรือมนุษย์สร้างขึ้นครับ วงได้เลยนะครับ วงได้เลยนะครับ รูปสุดท้าย รูปสุดท้ายนะครับ วิ่งอยู่ในแม่น้ำนะครับ ก็คือเรือนั่นเองนะครับ โอ้โห ลำใหญ่มากเลยนะครับ เรือเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นหรือธรรมชาติสร้างขึ้นครับ ถ้ารู้แล้วทำสัญลักษณ์ได้เลย นะครับ จะมีทั้งหมดอยู่ 8 ภาพนะครับ เด็กๆทำให้ครบนะครับ เป็นการฝึกเฉยๆลูกเป็นการฝึกเฉยๆให้นักเรียนเนี่ย ได้เรียนรู้นะครับ ก่อนที่จะนำเข้าสู่บทเรียนนะครับ หน้านี้ไม่ต้องส่งนะลูกนะ ไม่ต้องส่งนะ เพียงแต่ว่าเราฝึกเฉยๆนะครับ ฝึกว่าเราเนี่ยสามารถแยกออกไหม นะครับ ว่าอันไหนคือสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หรืออันไหนคือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ เพียงแค่เป็นการฝึกก่อนที่เราจะเริ่มเรียนในบทนี้กันนะครับทำให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องถ่ายส่งนะครับ เดี๋ยวไปดูหน้าต่อไปกันเลยครับ ต่อไปนะครับเรามาดูหน้า 107 กันนะครับ 107 หรือ 107 นั่นเองนะครับ เปิดเลยนะครับ เด็กๆทำกิจกรรมนำก่อนเรียนเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ แล้วมาดูหน้า 107 กันต่อเลยนะครับ หน้า 107 นะครับ หัวข้อเรื่องว่า สิ่งต่างๆรอบตัวนะครับ เรามาดูกันว่าสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยจะเป็นอย่างไรแล้วก็มีอะไรกันบ้างนะครับมาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ รอบๆตัวเรามีสิ่งที่มองเห็น เช่น พ่อ แม่ สุนัข แมว ต้นไม้ บ้าน ถนน เสาไฟฟ้า และสิ่งที่เรามองไม่เห็น เช่น อากาศ กลิ่น อุณหภูมิ เราเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าสิ่งแวดล้อม ซึ่งมีทั้งสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับจะมีอยู่2แบบนะครับ คือสิ่งแวดล้อมนะครับที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ แล้วก็สิ่งแวดล้อมนะครับที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ เหมือนกับที่เราได้ทำกิจกรรมไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ กิจกรรมนำก่อนเรียนนะครับ ที่คุณครูมีรูปภาพนะครับ มาให้นักเรียนได้ดูทั้งหมด 8 รูปภาพนะครับ ให้เด็กๆได้ลองฝึกทำเมื่อสักครู่นี้นะครับ ทำบางคนก็ทำถูกนะครับ บางคนก็ยังทำผิดนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวทีนี้พอเราได้เรียนรู้แล้วเนี่ย เราก็จะรู้แล้วว่า เอ๊ะสิ่งไหนนะที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ โดยที่ไม่มีใครไปทำอะไรเลยนะครับ เขาเกิดขึ้นเองมาตามธรรมชาตินะครับ แล้วก็สิ่งไหนบ้างนะที่มนุษย์เนี่ยเป็นคนประดิษฐ์คิดค้นแล้วก็สร้างขึ้นนะครับ เมื่อนักเรียนได้เรียนไปแล้วเนี่ย นักเรียนก็จะทราบได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปเรียนข้อมูลนะครับ ทั้ง2อย่างนี้กันต่อเลยนะครับไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยครับเรายังอยู่กันในหน้าที่ 107 นะครับ หน้า 107 นะครับสิ่งแวดล้อมนะครับ เหมือนที่คุณครูบอกนะครับ จะมีอยู่2รูปแบบใช่ไหมครับรูปแบบใดบ้างนะ ใครจำได้ช่วยคุณครูตอบหน่อยครับ ช่วยคุณครูตอบหน่อย ใครจำได้บ้างเอ่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติใช่ไหมครับ กับอะไรครับ กับอะไรครับ เก่งมากครับ กับสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเรียนรู้แบบที่1กันก่อนนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ นักเรียนลองดูในหนังสือก่อนสิลูก เห็นไหมในหนังสือมีรูปภาพอยู่นะครับ ลองดูซิว่าในหนังสือเนี่ย ในหนังสือของนักเรียนนะ มีสิ่งไหนบ้างเอ่ยที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ลองดูสิครับเขาให้มาอยู่ทั้งหมด 5 คำใช่ไหมครับ5 คำ 5 รูปนะครับ เด็กๆลองดูสิลูก ว่าสิ่งไหนเอ่ยที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ลองดูสิครับ ใครรู้แล้วช่วยบอกครูตั้มหน่อย บางคนเห็นแล้วในหนังสือนะครับ ต้นไม้ใช่ไหมลูก เก่งมาก เก่งมาก เริ่มแยกออกแล้วนะครับ ต้นไม้เนี่ยเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ บางทีเนี่ยนักเรียนสังเกตไหมว่าในบ้านเราเนี่ย อยู่ดีๆก็มีต้นไม้โตขึ้นมานะครับ โดยที่ไม่มีใครไปปลูกเลยนะครับ นั่นแหละเขาเกิดขึ้นเองนะครับ มีอะไรอีกครับ มีอะไรอีก สระน้ำใช่ไหมสระน้ำที่มีกบด้วยใช่ไหมมีกบ มีผีเสื้อ มีเป็นบ่อบัวใช่ไหมลูก นั่นก็ใช่นะครับ นั่นก็ใช่เหมือนกันนะครับ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แหล่งน้ำนะครับ ตามแหล่งน้ำคูคลองต่างๆนะครับ มีอีกไหมมีอีกไหมสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติมีอีกไหมครับ น้องแมวใช่ไหมน้องแมวนะครับ น้องแมวนะครับ น้องแมวนะครับ ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองเหมือนกันนะครับ ตามธรรมชาติเลยนะครับทีนี้เราลองมาดูซิว่าในรูปภาพบนหน้าจอที่นักเรียนได้เห็นเนี่ยครูตั้มยกตัวอย่างอะไรมาบ้างลองดูซิโอ้โฮเป็นไงเยอะแยะเลยนะครับ รูปภาพที่นักเรียนเห็นเนี่ยบนหน้าจอเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ่อน้ำคูคลองนะครับ เห็นไหมครับ กว้างใหญ่เลย ไม่มีใครมาขุดนะ เกิดขึ้นเองนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกครับมีสัตว์ใช่ไหมสัตว์เยอะแยะเลย นักเรียนเห็นสัตว์ตัวไหนบ้างลูกเห็นอะไรบ้าง อะไรลูกกวางเหรอ มีกวาง มีเต่า มีกบ มีปลาด้วยเห็นไหมในน้ำมีปลาใกล้ๆปลา มีตัวเป็นตัวอะไรเนี่ย มีปีกด้วย รู้จักหรือเปล่าเออแมงป่องเคยเห็นไหมลูกเคยเห็นไหมอ๋อ บางคนเคยเห็นใช่ไหมลูกมีเต่าทองด้วยเห็นไหมข้างๆแมงป่องนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไรแล้วเต่าทองนะครับภาพที่นักเรียนเห็นทั้งหมดนี้นะครับ รวมถึงนกที่บินอยู่ท้องบนท้องฟ้าด้วยนะครับ ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามอะไรครับตามธรรมชาตินะครับ นี่คือสิ่งแวดล้อมนะครับ ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวเราไปดูสิ่งแวดล้อมแบบที่2กันนะครับ แบบที่2นั่นก็คือ สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์นะครับ สร้างขึ้นหรือเป็นคนคิดประดิษฐ์ขึ้นนั่นเองนะครับ สิ่งต่างๆรอบตัวเรานะครับ ที่มนุษย์เนี่ยเป็นคนคิดค้นขึ้นนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งแวดล้อมเหมือนกันนะครับ เป็นสิ่งแวดล้อมแบบที่2นะครับ เห็นไหมครับนักเรียนลองดูรอบตัวนักเรียนก่อนนะครับ ว่า มีอะไรบ้างนะครับ ที่เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น ไหนนักเรียนลองชูให้ครูตั้มดูซิลองชูให้ครูตั้มดูซิ สิ่งที่อยู่รอบๆตัวนักเรียนตอนนี้เนี่ยที่นักเรียนกำลังเรียนออนไลน์กับคุณครูอยู่เนี่ย มีสิ่งอะไรบ้างที่ มนุษย์เป็นผู้สร้างขึ้นครับ หยิบมาโชว์หน่อยสักสองอย่างสองอย่างลูกสองอย่างหยิบเลย โอ้โห หยิบกันมาแล้วใช่ไหม ไหนดูซิครูตั้มดูซิว่าถูกไหมถูกไหม นะครับ ดีมากดีมาก หลายคนหยิบได้ถูกต้องดีมากนะครับอ๋อมีทั้งอ๋อมีรีโมทด้วย มีรีโมทมี อะไรเนี่ย ดินสอยางลบนะครับโอ้โหบางคนยกหนังสือขึ้นมาเลยนะครับใช่ใช่นะครับ ใช่หมดเลยนะครับ นั่นแหละครับ สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ ที่นักเรียนได้ยกขึ้นมาได้หยิบขึ้นมาให้คุณครูได้ดูนะครับ แปลว่า นักเรียนเข้าใจได้ดียิ่งขึ้นแล้วนะครับว่า สิ่งไหนเนี่ย เป็นสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้น หรือสิ่งไหนเนี่ยที่มนุษย์เป็นผู้สร้างขึ้น นะครับดูรูปภาพประกอบด้วยครับ รูปภาพที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้ เห็นไหมเยอะแยะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตึกราบ้านช่อง นะครับ มีรถยนต์ นะครับ มีเครื่องบินบินอยู่บนท้องฟ้าด้วยเห็นไหมแล้วก็มีเรือด้วยอยู่ด้านล่างนะครับ อันนี้ก็คือ สิ่งต่างๆที่เป็นสิ่งแวดล้อมที่ทำไมครับ มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเอง เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก เด็กๆเข้าใจได้ดีเยี่ยมนะครับเดี๋ยวเราไปดูหน้าต่อไปกันเลยนะครับ หน้าที่ 108 นะครับ หรือ 108 นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาเรียนรู้พร้อมๆกันนะครับ สิ่งต่างๆรอบตัวเรา ล้วนมีความเกี่ยวข้องกัน เช่น คนเรากินอาหารที่ปรุงจากพืชผักหรือเนื้อสัตว์ เราปลูกบ้านโดยใช้ไม้หรือใช้อิฐ ดิน ทราย ซึ่งล้วนต้องใช้สิ่งแวดล้อมในการทำกิจกรรมทั้งสิ้น จึงทำให้สิ่งแวดล้อมเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างเกี่ยวข้องกัน และสิ่งใดถูกทำลายก็จะส่งผลต่อสิ่งอื่นๆด้วย สิ่งต่างๆ บางสิ่งช่วยให้คนเราดำเนินชีวิตได้อย่างสะดวก เช่น เรานอนบนเตียงนอน เราปิดไฟเพื่อให้แสงสว่าง เรามาเรียนหนังสือที่โรงเรียน ซึ่งมีอาคารและห้องต่างๆ เป็นต้น เพื่อให้เราดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข เราควรปรับตัวให้เข้ากับสิ่งต่างๆรอบตัวเรา และใช้สิ่งเหล่านี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด นี่ก็คือคำนิยามนะครับของสิ่งแวดล้อมนะครับที่อยู่รอบๆตัวเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมที่ธรรมชาติสร้างขึ้นนะครับ หรือสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ นักเรียนก็ต้องรู้จักใช้นะครับ รู้จักปรับตัวนะครับ ให้เราเนี่ยได้เกิดประโยชน์สูงสุดกับสิ่งแวดล้อมเหล่านั้นนะครับนี่ก็คือใจความสำคัญนะครับของสิ่งที่เราเรียนในวันนี้นะครับ เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะครับของรอบๆตัวเรานะครับ เด็กๆ เด็กๆเข้าใจดีกันแล้วใช่ไหมครับดีเยี่ยมเลย ดีเยี่ยมเลยนะครับ สุดท้ายนะครับครูตั้มก็ขอฝากงานนะครับไว้1หน้านะครับ นั่นก็คือทำแบบฝึกหัดหน้า 109 นะครับ หรือ 109 นั่นเองนะครับ อยู่หน้าข้างๆกันเลยนะครับ ให้นักเรียนนะครับดูรูปภาพนะครับ เขาจะให้รูปภาพมา และนักเรียนก็เขียนเติมลงในช่องว่างด้านล่างนะครับ ให้ถูกต้องนะครับ เป็นแบบฝึกหัดเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะครับ ที่เราได้เรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะครับทำให้เรียบร้อยนะครับ เด็กๆ เมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ ถ่ายรูปนะครับ ส่งเข้าอัลบั้มให้ครูตั้มด้วยนะครับ และเดี๋ยวคุณครูจะรอตรวจอยู่นะครับ บ๊ายบาย ไว้พบกันนะครับ สวัสดีครับเด็กๆ